อ้าว
ไม่กลัวเลยมีแต่มือสาม
ไม่วอร์ม
ไปเลย
โอ้โหเรียบร้อยครับ นี่เรียกมืออาชีพครับ
น้ำหกขวดครับหนึ่งศูนย์
กลับมาโอ้ย ยืนเฉยแล้วนิ่งเลย งงเลยครับงงเลย โอ้ยไม่ข้ามครับ ดูทีมต่อไปครับ โอ้ย
สองครับกันน้ำสองขวดเหมือนเดิม สองสองน้ำหกขวด สามต่อสองน้ำหกขวด
เออน้ำสอง
สามสองน้ำหกขวด เสียครับสี่ต่อสองน้ำหกขวด เดี๋ยวเดี๋ยวมามาหา รอก่อนนะครับ โอ้สบายแห้งแต่ว่าแม่ปวดปวดเลยว่า
ผมแนะนำมัน
เย้สอง
มาวัดพระพุทธไทย สองพัน คนหาคนเอาสามสองถุงมันหนัก ที่ทางมันสด
ลูกออกนะครับสามต่อสี่น้ำก็ยังเหลือหกขวด
ว่ามันซ่ามันซ่าเรา ว่านั่นไปทั้งนั้น ไปไปไอ้กันไอ้เออน่ะเพราะว่ามี
โอ้ยเรียบร้อยโอ้โหนี่ พี แอล เอ
น้ำเหลืออยู่ห้าขวดนะครับ โอ้ โอ้ ธรรมดา เท่ากัน
โอ้โห โอ้กรรมการนอนแล้วงานนี้
นี่ ปลาหมอตายน้ำตื้นดิ ห้าต่อสี่น้ำก็ยังเหลือหกขวดเหมือนเดิม หกต่อสี่
โอ้ยหนาเนี่ยเจ้าของ ผมแรงที่เห็นเลย
โอ้ตั้งใจ
รักษาหนา
หกสี่
โอ้ยไปกันละ โอ้ย
ห้าต่อหก
โอ้ยไม่ออกครับยังอยู่
เอ้ยยังเลยยัง
ออก
เจ็ด
โอ้ยไม่ครับ
แปดต่อห้า
อ่า
เก้าต่อห้า เก้าห้า หกต่อเก้า
แล้วลงลงตั้งฝ่า
หกเก้า
โอ้ย กาพริกเน็ตนะครับ แกะ
หนึ่งหก
งานเดียวงานเดียว ไปไปไป
โอ้ยลูกส้นลูกนี้ครับสุดยอดเลย โอ้
แปดหนึ่ง
ออก
เดียวก็ได้ก็ไปไหนก็ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้โหสุดยอดครับมาข้าวเหนียว แอล เอ อ่าไปหน้ามุมเน็ตโคเบาๆโอ้โห โอ้ยไม่มีใครเข้าเข้าไปครับ อ้าวไป
ว่างหมดเลย ว่างหมดเลยไหมว่างหมดเลย
อ้าวเกมเรียบร้อยครับชนะไป เปลี่ยนเปลี่ยนคู่ต่อสู้ครับโอเคครับยังรักษาแชมป์ไว้ต่อไป อ้าวศูนย์ศูนย์ อ้าว ศูนย์ศูนย์ครับ เริ่มต้น เอาแล้วครับรักษาแชมป์ไม่ได้หรือไม่ดูครับ ทีมนี้จะรักษาแชมป์ไม่ได้ทางเท่าไหร่ครับนี่หนึ่งปึ๊บเรียบร้อยครับ โอ้โหฝีมือเติมไม่ทันครับ ตะกร้ออารมณ์ดี
ศูนย์ศูนย์
มีแต่มือ
บ้าลูก
มัดมัด
นับหนึ่งนับหนึ่ง
สี่ลูกสี่ลูก
ตัว ตัว
ตัว
โดนเบาๆเอง
นิด
โดนเบาไม่เป็นไร โดนเบาก็
บ้านเราหูบ้านเราแบะแบะเลย
โดนเบาก็เบายอมรับเลย
มาแล้ว มาแล้ว
ทำไปเล่นไปได้อย่าปล่อยไปนะ
อย่าปล่อยนะให้เสียงกันด้วย สามศูนย์แล้วนะ
โอ้ลูกส้นสวยครับ ออก
เอาเดี๋ยวเสียนะไปนะไปเดี๋ยวเดินกันไปนะเอา อ่อนแล้วอ่อนไปอ่อนแล้ว
ลงเรียบร้อย
มาแล้วไหนก็ยัง โอ้ ธรรมดาที่ไหนลูกรัก เฮ้ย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 ระวังรักไกลนะ
<laughs>
อ่าเห็นได้ยินนะ ได้ยินนะตีไรตีไร สายสาย เฮ้ยเดือดร้อนแล้วครับบัตร ได้ได้ได้คุณเดียวไปไปไป
ถึงเน็ต
อยู่นะอยู่นะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าว โอ้ผมไม่ได้ว่ามาเลยเนาะ นึกว่ามาเลยเนี่ย ลงสนามแล้ววิ่งเข้ามาป่านี่นะ
โอ้ยไปไกล
จับอะไรเราจับกับเฝ้าทั้งที่แล้วครับจับอ่ะ
เก้าสอง
เออ
เออจับกินเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยไปไปป๋าไป ยังนะจ๊ะ เฮ้ยรักไกลแล้ว
สามเก้า
งงครับงงกำลังงงอยู่
เห็นน้ำทาแล้วเห็นน้ำทาอยู่ เออ
เลี้ยงสร้างเขาขายงานสิได้กินคาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มี
เรียบร้อย
เออแต่ว่าฮักกันไว้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ยาสิเพแต่ข้างคือน้ำถือข้าวเหนียว
เดียว การทำงาน
ครับกินได้ สี่เก้า
ไปต่อไปต่อคำกรอย่าหยุดอย่าหยุดคำกรหยุดไปเรื่อยๆ
สวย
เรียบร้อย
นั่นน่ะโอ้ยดูลีลาแกเหลือประธานจริง
บันไดนะท่า เฮ้ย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  เฮ้ย เลิกที่เหนียวเดี๋ยววะ
จัดไป
เอาไปเอา
ๆเออ
ห้าเก้า เออไปใส่
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่โหนี่นักกัปตันเพิ่งจะมาครับนี่หมายเลขเก้า ว้าว
ศูนย์ห้า
อ่าโอ้โหนี่เอามาโผล่ไปรับกลับไปอ้าวไม่วิ่งตามครับ
หกศูนย์ สวนไก่ขอให้ไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนเนาะกับเราส่วนว่าจะเว้าคนเฮาอย่าได้ห่างถึงสิอยู่ต่างบ้านความเว้าอย่าห่างกันพบกับสุภาพบุรุษสองภาษาคนชราหน้าตาดีภูมิฐานภูมิสลอน
เออ โอ้โหอันนี้เรามาดูตะกร้อไป
เจ็ด ศูนย์
เจ็ดศูนย์แล้วดูตะกร้อไปฟังคำกลอนแล้วพยาไปเรื่อยๆนะพ่อใหญ่วันนี้จะให้เต็มที่เลยอ่ะเชิญพ่อใหญ่ครับต่อครับ
เรื่องจะหลงแต้ม
อ่า
แปดศูนย์ แปดศูนย์
โดนดิครับ
สกายกิ๊ก
ไป
โอ้
เก้าศูนย์
โอ้ลูกส้นว้าเรียบร้อยอ่ะ
ศูนย์ศูนย์
นึกว่ามันขาได้แล้ว
ศูนย์ศูนย์
เป็นไงเป็นไงผู้ใหญ่เจอส้นเป็นไงผู้ใหญ่เจอส้นสวัสดี
อ้าวลงลง
ลูกมันออก
ลงตัวบ่ลงมันสิลอยอยู่ติ
แล้วไอ้ลงนี่ที่หลังก่อนมันออกก่อนเราค่อยลง
นอกเส้นนอกเส้น
หนึ่งศูนย์
ลงเลยมันคือลงในเสร็จนะ โอเคนำนะจ๊ะหนึ่งศูนย์นะ จะได้เป็นหมาดีๆคุณป้า เติมอีกสี่เพียงเกมแล้ว
เฮ้ยโอ
หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวมือสามเขาเฮ็ดให้เอง
้
ผู้เดียวกันกับบักกุ้งสุริยะตอน
เอา
ยังนะจ๊ะไปที่เฮ้าไปที่เฮ้า
เออ
นี่วันนี้
สองหนึ่ง
ผมมองไงไหนประจักษ์ที่มองไว้นั่นหรอ
จานเตรียม
เออ
อาลง
สามหนึ่ง
<laughs> ลงครับลงเต็มเต็มครับ
ลุงไปสอก
ลุงเป็นศอก
<laughs> ลง
ออกเป็นว่า
ว่าก็หูจุดอ่อนพยาบาลขาอ่อนยังไงสิ
เออ
พยาบาลซ้ำเศร้าพอดี
ยังมีอีกเยอะไหมคำกรยังมีอีกเยอะไหมมีก็ปล่อยมาเรื่อยๆนะคำกรนะ
ไปไปโอ้ออกอีหลีวะ
สองสาม
โอ้ขึ้นยังลงเลยนะ สองสามนะ
ถึงสิอยู่ฝ่าฟ้าห่างกันคนละแดนถึงสิไกลแสนไก่พี่ก็ยังทรงใจไปหาเจ้าอย่าสิลืมเด้ออย่าสิลืมความเว้าอย่าสิลืมความสัญญามันว่าสิหากันให้นักแน่นว่าสิหากันให้แน่นแฟดคือดังไม้แผ่นแป้นตอกตะปูน้องลาเอ้ยน้องลาเอ้ย ไป โอ้ ปิดปิดสี่ต่อสอง
อีกเม็ดเดียวเกม โอ้ยโอ้เรียบร้อยครับกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับนี่ครับ
จานมาทางนี้ ผมไปอยู่ทางพุ่นเออผมอยู่ทางนี้
เยอะพี่วะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับยังรักษาแชมป์ได้ต่อไปครับสวัสดีครับ